สวัสดีครับทุกคนนะ วันนี้ผมก็จะไปถ่ายคลิปนะครับ ไปหา Easter egg กันนะ ผมก็จะไปถ่าย Easter egg กันนะครับ นะ ผมก็จะใช้เครื่องบินเลยนะ เครื่องบิน ไอตัวเร็วๆนั่นกันนะครับ ผมไปหา Easter egg สองอันนะ ผมที่สัญญากับทุกคนไปแล้ว ไปแป๊บนะครับ มือผมน่าจะมีตังค์เยอะนะ แป๊บผมขอฆ่าตัวตายก่อนนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะมา หาที่ X สองอันนะครับมาที่ผมได้สัญญาไว้นะ เป็น Easter egg ตัวนั่นแหละ ผมก็จะใช้เรือเหาะไปนะครับ แต่ผมยังไม่มีตังค์นะ30 ล้าน ผมก็จะขอใช้เครื่องบินก่อนนะครับ เพื่อนผมก็สามคนมันกำลังหัวเราะผมครับเพราะว่าผมถ่ายคลิปอยู่นะครับ ไอ้งูสองตัวนั่น หรือว่าสามตัวนั่นเนี่ย
ใครกลัว
<laughs> สามมันเดาผมว่าใครกลัวครับ โอ้ย ขับไปขับไปโอ้ยเชี่ยเธอเครื่องบินไม่บินวะ
โอ้พูดคำหยาบกับคนดู
สัตว์ แม่งมันบอกว่าพูดคำเดียวใส่คนดูครับไอ้เหี้ยแม่งสัตว์ช่างแม่งดิ ไม่สนว่ะเอ้ยไม่สน ก็จะเงียบๆหน่อยนะครับ เรามาลามาลายากามาลายา
คุณอู้อย่างผมนะ
โอเคนะครับไปหาที่เอ็กกันนะครับ หาที่เอ็กกันนะครับ อะไรวะ เอ้ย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 ออกไปออกไปหาคลิปอยู่ให้ทางดูคนน้องๆอยู่ เรามาเราอย่า โอ้ย กูได้ยินให้ กูก็จะถ่ายคลิปอยู่ แม่งวันนี้กูขอเอา Easter egg ก่อนเฮ้ยทุกคนครับผมขอเอา Easter egg หนึ่งอันก่อนนะครับผมไม่ไหวกับไอ้พวกสองคนนี้ละไอ้พวกสามคนนี้ละผมขอ Easter egg เดียวก่อนนะครับ เฮีย คลิปนี้ก็จะมีคำหยาบเยอะหน่อยครับ เอ้ยไอ้เหี้ย เลยเลยเลยนะครับทุกคนเลยนะเลยนะผมไม่พูดคำหยาบแล้ว
บอกแล้วไม่เลยอะมึงเกลียดขนมเลยอะ
อู้ลามาลามาลาย
มันได้ขนมเลยอะ มีขนมเลยไหมคะ
ขนมเลยก็คือขนมเลยมันเขียนว่าเลย
ไม่ใช่ เฮ้ย เฮ้ยเครื่องบินตกโอ้ยช่างมันแล้วกัน
ทำไม ฉันทำอะไร
อุ้ยเหี้ย
ไม่อยู่ไหนวะ
เอาเถอะไป Easter egg เดียวก่อนนะครับเพราะว่าผมขอเข้ามาเติมแค่หนึ่งอันต่อนะผมก็จะไปทำเรื่อยๆแค่หนึ่งอันพอเพราะว่าผมไม่เริ่มไม่ไหวกับสามตัวนี้แล้วนะครับ เมื่อไหร่จะได้ไหมเนี่ยโอ้ย
สมพัดหอกไว้
<laughs> โอเคครับคู่ด่าผมเลยนะครับ
เรื่องยา
ไม่หัวเราะแล้วครับ
ดูว่าหลังสอง
โอเคไปทุกคนครับไปกันนะครับ ก็ จะไปนี่ตัว X แค่หนึ่งอันพอนะครับ มีเป็นสนามบินเชิญจอดนะ มันก็จะมีโค้ดใส่ด้วยแต่ผมไม่จดแล้วกันนะครับ
ไอ้โจ้
อุ๊ยทางขาด
ข้างใคร
เร็ว
ทางขาดนะครับ
เสร็จยัง
เอ้ยยัง โอเคนะครับเขาร้องหาหวยเขาร้องผู้ขอส่วนกุศลนะครับเขาร้องขอส่วนกุศล เขาร้องขอส่วนกุศลนะครับเขาอยากได้บุญเขาอยากได้บุญ โอเคนะครับกำลังถ่ายคลิปอยู่นะอุ้ยเชี่ย โอเคนี่ครับเนี่ย โอ้ โอเคแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายอีตัวเอ็กแค่นี้นะบาย โอ้แป๊บนะคลิปมันไม่เดือดโอ้